ก็เรียบร้อยกับการติดตั้งเครื่องเล่นเป็นเครื่องเล่นเก่านะฮะลูกค้าย้ายจากคัน Ford Ranger นะฮะมีอาการไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ก็ทำการย้ายมาใส่ในส่วนของ Toyota Yaris นะครับเพราะว่าอันนี้เล่นน้อยกว่านะครับแล้วก็ทำการเชื่อมกล้องเดิมของศูนย์นะฮะ โอเคอันนี้เราทดสอบเรื่องกดพวงมาลัย control ครับ ทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะครับอันนี้เป็นจอเดิมของลูกค้าเป็นหน้ากากใหม่ของเราไปนะครับเป็นหน้ากากตรงรุ่นเลยนะครับตรงนี้นะฮะเข้าเกียร์ถอยหลังครับ นี่กล้องเดิมเป็นกล้องของลูกค้าเองนะครับอันนี้เห็นไหมฮะกล้องปกติทุกอย่างก็ชัดเจนเหมือนเดิมนะครับเราไปดูในส่วนของ ข้างหลังนะฮะ ว่ากล้องเดิมยังอยู่เดิมครบทุกอย่างเราใช้ เนี่ยกล้องเดิมนะ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะครับแล้วก็มีการติดตั้ง sub box นะฮะ sub box ก็คืออยู่ใต้เบาะ โอเคฝั่งนี้ครับ ก็เรียบร้อยนะครับท่านใดมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเครื่องเสียงเครื่องเล่นนะใช้ดีไม่ดีหรือต้องการปรึกษาที่เด่นโมดิฟายสามารถเข้ามาตรวจสอบมาปรึกษาได้นะครับเกี่ยวกับเรื่องระบบเครื่องเล่นเครื่องเสียงให้เหมาะกันนะครับบางทีก็เปลี่ยนลำโพงบางทีก็เปลี่ยนซับวูฟเฟอร์ใหม่บางทีก็มีการ เปลี่ยนเครื่องเล่นให้เหมาะสมกับการใช้งานเพราะปัจจุบันเครื่องเล่นมีหลายเกรดหลายยี่ห้อแล้วที่สำคัญคือการใช้งานลูกค้าเป็นหลักสำคัญนะครับแล้วก็มีราคาให้เลือกหลายราคาแต่3,990เป็นถึง20,000 กว่าบาทนะครับถ้าสนใจก็สามารถทำการที่เด่นโมดิฟายได้นะครับอยู่ที่สาขาบายพาส36และสาขามะขามคู่นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
Mama said you're meant to burn as bright as a star among the midnight sky. All the pressure blinded me, but now I see I'm not different from the rest. You said I'd fly away, but my walls have kept me down. Now I'm lost and I'm afraid, and I'm close to hit the ground. You said I'd fly away, but I keep on falling. She said I'd fly anyway, but I keep on falling. I keep on falling. We're all searching for that open door, Show me proof that there is something more. I just hope I am okay with the
ครับสวัสดีครับลูกค้านำ TOYOTA YARIS นะฮะมาทำการติดตั้งจอแอนดรอยด์นะฮะเป็นจออันนี้เป็นจอที่ถอดออกมาจากรถที่ลูกค้าใช้อยู่แล้วนะครับจะให้เราติดตั้งให้นะฮะซึ่งขนาดหน้ากากก็อาจจะไม่เท่ากันต้องมีการ ปรับแปลงนิดนึงครับ อันนี้คือจอเดิมของลูกค้าครับแล้วก็มี control พวงมาลัย ทุกอย่างใช้งาน ทุกอย่างก็ใช้หน้ากากเดิมครับเพราะว่าเป็นจอที่มีขนาดที่จาก9นิ้วเป็น10นิ้วซึ่งตัวนี้ไม่มีจอ10นิ้วนะครับ ไม่มีหน้ากาก10นิ้วก็ใช้เป็น9นิ้วเราก็ทำการขยายเป็น10นิ้วแทนตามความต้องการของลูกค้าแล้วก็มีเรื่องของกล้องถอยหลัง กล้องหลังตรงนี้ กล้องถอยหลัง โอเคครับ กล้องถอยหลังศูนย์ฮะแบบนี้ โอเคก็ทำการ ติดตั้งพร้อม sub box นะฮะ เดี๋ยวมีเกินจากทีมงานได้เลยครับ